สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมา เล่น ซ่อนแอบแมป อะไรไม่รู้ ที่รู้รู้สนุก วิ่งหาที่แอบ <coughs> เย้ได้เป็นผู้ซ่อน เย้ ไปเลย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  ตรงไหนดีไปตรงไหนดีย่า ตรงนี้เหรอ ก็น่าเนียนอยู่นะ แต่เราจะแอบตรงนี้ ละกันนะ ก็ไปดูคนอื่นเล่น นะดูฆาตกร คนหา หน้าเสียวหน้าเสียวหน้า ฉันแอบอยู่โน่นกับผู้หญิงหัวชมพู เอาผู้หญิงหัวชมพูไปแล้ว เพื่อนฉัน ฉันแอบดีก็ได้ นี่ เอาแอบนี่ดีกว่า นี่คือคนหา มันบอกตำแหน่งและไอ้นี่ตายไปแล้วนะคะ คนนี้แอบอยู่ตรงนี้ คนนี้แอบเป็น อะไรเนี่ย น้ำแข็งแล้ว อันนี้ก็มาเจอแล้ว แอบตุยเซลี่แล้ว อันนี้ ใครไม่รู้ อันนี้เพื่อนที่แอบกับเรา เราแอบตรงนู้น คือเพื่อนไม่ควรหาอะไรนะมันเห็น ใส่กล้องที่เป็นตัวมาก คนนี้คือใครและทำไมเขาไม่ยิง เขาแต่งตัวใส่เสื้ออะไรก็ไม่รู้ โอ้ยแบตเหลือสิบ คนนี้น่าจะปิงไปแล้วเน็ตปิง แต่ว่าเรากับเพื่อนก็ยังอยู่ดีกรีนจี เย้ชนะแล้ว ชนะแล้วไปเลือกกันเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ อันเนี้ยสนุกสุดและ แถมหาง่ายด้วย ตอนนั้นคือเหลือหนึ่งคน เราเกือบชนะแล้วเหลือหนึ่งคน มีห้องลับไหม ไม่รู้ โอ้โทรศัพท์เกือบตก โอ้ยได้แมปนี้อู้ ซ่อนไว้งำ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  อืม ไม่ตรงนี้ไม่เนียน ตรงนี้ก็บ่เนียนเด้อ เฮ้ย เป็นกระจกดีไหม ปีนนะแต่ตอนนี้ฆาตกรมันหาแล้วเราก็เดินเล่นเลย เอ๊ะ ไม่ได้ คือ ง่ายเกิน ไป คนคนไม่ค่อยเข้ามา โอเค คนนี้ก็เนียนอยู่เด้อ แต่ไม่พ้นเอ้ยคนนี้ เจอไหม เจอ เขาไม่ขึ้นไปชั้นสองเลยเนาะ ขึ้นไปชั้นสองหน่อยก็ได้นะ เพื่อดิคนอยู่ตรงไหน หนึ่งคนไม่ใช่เลยนั่นไงหนึ่งคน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  ไม่มีเพราะดิฉันแอบอยู่ตรง โอ้ my god คน ฉันไม่ได้อยู่นอกบ้าน เดินเข้าไปหาในบ้านชั้นสองสิ เออ เออเปล่า เฉลยให้มันหน่อย เออ ยังหาไม่ได้ ตามมันไปแล้วกันนะองค์แก เกล เกล เกร อีกนิดเดียวเราก็ได้ไปโรงเรียนแล้วนะคะ ออฟฟิศไม่สนุก ออฟฟิศไม่ค่อยสนุก จุดเนียน จุดเนียนเนียนมาก ความเป็นอันนี้ไม่ใช่ กระโดด จุดนี้บอกไว้ก่อนเนียนมาก เราจะขึ้นมาตรงนี้ได้ โอ้ยบักโลน ป้านี่มาหาแต่ฉันแต่ไม่เจอ คราวนี้เป็นป้าสมอนเหรอเนี่ยหาไม่เจอหรอกป้าสมอนเอ้ย หายังไงก็หาไม่เจอหรอก
ชื่อหรือว่าส่งหลานชาย
เพราะว่าแก เข้ามาแล้ว
เอ้าไข่เอาไหมไว้แล้ว
แล้วแกก็ไม่เจอฉัน ป้าสมอน
หน้ารีบอยู่นะ ไม่กะว่าเอาไปใช้หลายหลาย
แกไม่เห็นฉันเลยนะ
มันยืดเหมือด
ป้าสมอน
นี่มาถ่ายก่อนมันใหญ่มากเลย ไม่ได้ถ่ายถ่ายที่วิดีโอไว้ก่อน มันเมาเหรอ
สรุปเราก็ชนะนะคะทุกคน ชนะอีกแล้ว คนมันกับคอย ก็ให้เพื่อนไปเลือกแมป แล้วสัตว์เป็นคนเป็นที่อะไรสัตว์ แมปนี้
แล้วไม่กินเด้อ
แมปนี้ฉันไม่อยากเป็นเท่าไหร่เพราะว่าฉันได้เป็นแล้วไง ฉันเคยเป็นแล้วไงฉันก็อยากเป็นอีกด้วย ทำไมคนนี้เขาชอบตามคนอื่นจัง เออคลิปจบเป็นเพียงแค่นี้นะคะ